ผัดกะหล่ำปีมาก็เยอะครับ แต่คิดว่ากะหล่ำปีผัดสูตรนี้อร่อยและลงตัวที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกะหล่ำปีผัดหมูสามชั้นทอดนะครับผมผัดอย่างไรให้ออกมาเข้มข้นอร่อยน่าทานแบบนี้ไม่ยากเลยครับใครๆก็ผัดได้ จะทานกับข้าวสวยหรือว่ากับข้าวต้มก็สุดยอดครับผมสูตรนี้อร่อยไม่เลี่ยนลงตัวครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยครับ เริ่มผัดกันเลยครับ อันดับแรกครับใส่น้ำมันพืชลงในกระทะเล็กน้อยครับ ใช้ตะหลิวเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่หมู3ชั้น 350 กรัมครับลงไปทอดนะครับผม หมู3ชั้นเนี่ยเราเลาะช่วงหนังออกนะครับ เพื่อไม่ให้เหนียวนะครับ หรือว่าใครจะไม่เอาออกก็ได้ครับผมตามชอบเลยนะครับ หมู3ชั้นเนี่ยเราจะทอดให้พอเหลืองนะครับ ใครชอบระดับไหนก็ได้นะครับ จะเหลืองมากกว่านี้หรือว่าประมาณนี้ผมว่ากำลังพอดีนะครับ พอทอดไปได้สักพักครับน้ำมันก็จะออกมาเยอะเนาะจากหมู3ชั้นเราก็ตักออกบ้างนะครับ เหลือเอาไว้นิดหน่อยนะครับผมเอาไว้ผัดนะครับ เอาละครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับผมสีก็จะเหลืองแบบนี้กำลังสวยเลยครับ ไม่แข็งเกินไปด้วยนะครับ จากนั้นก็เพิ่มรสชาติให้หมูสักหน่อยครับน้ำปลาสัก1ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ1ช้อนเต็มๆเลยครับผมผัดให้เข้ากับเนื้อหมูนะครับ แล้วก็จะเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้หมูมีรสชาติเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากครับผมเดี๋ยวหมูจะเค็มนะครับ จากนั้นครับก็ใส่พริกแห้งลงไปครับ เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ 3 เม็ดนะครับ หั่นแฉลบครับผม ใส่ลงไปผัดให้หอมนะครับ จากนั้นก็ใส่กะหล่ำปีลงไปได้เลยครับ หั่นแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับกะหล่ำปีที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ 400 กรัมนะครับ ใครชอบมากก็ใส่เพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เหยาะน้ำลงไปสักหน่อยครับ ประมาณสัก 50 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงครับ น้ำมันหอยครับผม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผมประมาณอีก 1 ช้อนเหมือนกันนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสสักครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณสัก 1 ช้อนชานะครับ ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ชิมนะครับ แล้วก็ใส่ตามชอบก็ได้นะครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับผม ช่วงท้ายพอเราใส่กะหล่ำปีลงไปแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงครับ ใช้ไฟแรงผัดนะครับ ออกมาจะได้หอมน่าทานนะครับ ใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งนะครับไม่ต้องนานเท่าไหร่นะครับเอาแค่พอกะหล่ำปลียุบตัวลงก็ใช้ได้เลยนะครับใครที่ชอบแบบผักนุ่มๆนิดนึงก็ผัดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับใครชอบแบบว่ากรุบกรอบสุกกำลังพอดีก็ประมาณนี้ใช้ได้นะครับ ผัดเสร็จใหม่ๆร้อนๆครับผมก็มาเทใส่จานเดี๋ยวทานกับข้าวสวยเนาะหรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็ได้นะครับกะหล่ำปลีผัดหมูสามชั้นทอดนะครับอร่อยลงตัวสูตรนี้ใส่พริกนิดนึงครับเพื่อให้ตัดเลี่ยนอร่อยหอมชวนกินนะครับแต่ถ้าทำให้เด็กทานเนี่ยไม่ต้องใส่นะครับใครชอบก็ลองไปผัดทานดูได้นะครับคิดว่าหลายท่านน่าจะชอบนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ